คนเก่งคือคนที่ล้มแล้วลุก คนยิ้มคือคนที่ผ่านน้ำตา คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ชีวิตมันยากเหลือเกิน เจออุปสรรคจนแทบไม่อยากจะลุกขึ้นมาอีกเลย บางทีน้ำตาไหลจนคิดว่าไม่มีวันจะยิ้มได้อีกแล้ว แต่ผมอยากจะบอกคุณว่า นั่นแหละคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนล้ำค่าที่สอนให้คุณแข็งแกร่งขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนเคยล้มมาก่อนทั้งนั้น แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง คือพวกเขาลุกขึ้นมาได้ทุกครั้งที่ล้มต่างหาก คุณอย่ากลัวที่จะล้ม อย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะมันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ ส่วนรอยยิ้มที่คุณเห็น มันไม่ใช่ของขวัญที่ใครให้มา แต่มันคือรางวัลของการต่อสู้ รางวัลของการอดทน รางวัลของการก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวด น้ำตาที่คุณเคยเสียไป มันหล่อเลี้ยงหัวใจคุณให้เข้มแข็งขึ้น ให้เข้าใจชีวิตมากขึ้น ให้เห็นคุณค่าของความสุขที่แท้จริง จำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อแท้ ลองตั้งสติ แล้วมองย้อนกลับไปดูว่าคุณผ่านมาได้ไกลแค่ไหนแล้ว มองหาบทเรียนจากความผิดพลาด แล้วนำมันมาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุด อย่าหยุดที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าหยุดที่จะฝัน อย่าหยุดที่จะพยายาม เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ที่อยากแนะนำคือ ลองเขียนบันทึกความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ของคุณในแต่ละวัน มันจะช่วยให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และเมื่อคุณรู้สึกแย่ ลองหากิจกรรมที่คุณชอบทำเพื่อเติมพลังให้ตัวเอง วันนี้ผมอยากจะท้าทายคุณ ให้คุณลุกขึ้นมาสู้กับทุกอุปสรรคที่ขวางหน้า ให้คุณกล้าที่จะยิ้มกับทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมา ให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ และที่สำคัญที่สุด ลงมือทำทันที อย่ารอช้า อย่ารอให้พร้อม เพราะเวลาไม่เคยรอใคร คุณเก่ง คุณทำได้ และคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดี แน่นอน